ความมั่งคั่งทางการเงินทำได้ง่ายกว่าที่คุณคิด ฉันจะดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตมากขึ้นได้อย่างไร ฉันดูเหมือนไม่ค่อยจะเข้าสู่กระแสความเจริญรุ่งเรืองได้ และสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งหมดของคุณให้เป็นเงิน มากกว่าที่จะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องตามหา และคุณต้องดิ้นรน โดยที่คุณต้องทำงานหนักเพื่อแลกเปลี่ยน จึงจะมาถึงคุณ ขอให้กลับเข้ามาสู่จิตวิญญาณของคุณ กลับเข้าสู่ลมหายใจของคุณ และเริ่มต้นที่จะเปิดใจและฝึกฝน การเป็นผู้รับที่ดีขึ้น เพราะคนที่มั่งคั่งร่ำรวยจะเลือกรับแต่ความคาดหวังสิ่งดีๆ และความเจริญรุ่งเรืองให้เข้ามา วิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคือ เริ่มใส่ใจสิ่งดีๆทั้งหมด ที่มาถึง แล้ว สิ่งที่คุณได้รับในวันนี้ นั่นเป็นพรมากมายที่คุณไม่ได้คาดหวัง และกล่าวขอบคุณออกมาดังๆ ด้วยความรู้สึกปิติยินดี รู้สึกมีความสุข คุณอาจได้รับบางสิ่งบางอย่างในวันนี้ ซึ่งคุณไม่ได้คาดหวัง นั่นเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ ที่มันอาจเกิดขึ้นได้ ขอให้คุณเขียนบันทึก และรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่คุณได้รับแม้เป็นสิ่ง เล็กน้อย กล่าวว่าขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับของขวัญ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณใครหรืออะไรก็ได้ทุกที่ทุกเวลา ที่นำพาความดีมาให้คุณ เพราะยิ่งคุณได้รับความดีมากเท่าไหร่ มันยิ่งแผ่ขยายและเริ่มกลายเป็นแม่เหล็ก ที่มีพลังดึงดูดมากขึ้นเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นความตระหนักรู้และการยอมรับอย่างมีสติของคุณในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถในการทำเงินของคุณ ก่อนอื่นเริ่มต้นด้วยการรู้สึกขอบคุณของขวัญมากมาย พรมากมาย แต่แน่นอนมันจะกลายเป็นเงินจำนวนมากมายเหลือเฟือในที่สุด ดังนั้น มันขึ้นอยู่กับคุณ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับการทำงานแบบเดิมๆ จากนั้นเมื่อคุณไปทำงาน ปล่อยให้การแสดงออกของคุณในที่ทำงานเป็นพรแก่คนอื่น แทนที่จะไปทำงานด้วยความขุ่นเคืองและไม่พอใจในวันนี้ หรือรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงาน หรือไม่ชอบที่ที่คุณอยู่ จงตัดสินใจว่าไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นในงานของฉัน และในการแสดงออกของฉัน ฉันจะเป็นพรให้ตนเองและเป็นพรให้ทุกๆคน ดังนั้นใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของฉัน จะรู้สึกดีขึ้น จะรู้สึกมีความสุขที่ยกระดับขึ้น จะรู้สึกดีเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาในการทำงาน และนั่นคือการฝึกฝนที่จะนำคุณไปสู่ที่ที่สูงขึ้นและเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ และประสบการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้น ลองมันแล้วคุณจะแปลกใจ